พร้อมหรือยังยังยังไม่ได้บอกให้มาเลย ยังไม่บอกให้มาเลย ถอยไปถอยไปถอยไป
ไปแค่ไป เกมได้
อ่ะ พร้อมนะ โกโกวาโกเซเกเบสวิดา อะไรโกโกวาโกเซเกเบสวิดา
ไอ้เชียไอ้แป้งไอ้นาโน
ใครที่มาข้างหลังแล้วนะคะตามหาคำได้เลยจับคู่คำได้เลย
เขาตบเพื่อน
อ่ะ ทีนี้รอบนี้ให้จับคู่คำของตัวเองใครได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะเดี๋ยวครูมีรางวัลให้ นะคะใครได้คำเยอะที่สุดครูมีรางวัลให้มันอยู่ที่ความเร็วของตัวเองด้วยนะลูกนะ
ครูเขาเก็บกันแล้วอ่ะน่ะ
อันนี้พวกนี้ไม่เล่นอ่ะไม่เก็บไม่เอา อันนี้ถือว่าเป็นตัวอะไรนะเป็นลูกน้องครูอ่ะ
เป็นเป็นเจ้าชุด
เออครูครูมาใส่ชุดสีชมพูอ่ะ
ครูตามนักแอบขยะ
ยางยางยางอ่ะ โกโกวาโกเซกิวิสิวินะ
นาโน
ใครอยู่ข้างหลังคุณแล้วสามารถหาคำได้เลยจับคู่คำของตัวเองแล้วดูว่าตัวเองจับถูกกี่คำครูว่าก็ว่าโอ้ยอะไรครูยังไม่พูดเลยเอ้ยมีคนแอบวิ่งไป โกโกวาโกเซกิมิซึมินะ เนี่ย เดี๋ยวครูต้องให้ลูกน้องยิงละคนขยับนี่ลูกน้องครูก็ไม่สนใจ โกโกวาโกเซเคมิซุมิดะ เอ้ย คนนี้หาคำแล้วหาคำคู่คู่ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะโกโกวาโกเซเคมิซุมิดะพอยังอนุหมดยังอ่ะลูกน้องกูแล้วเป็นลูกน้องครูแล้วอ่ะอ่ะหาคำไป ใครได้คำเยอะที่สุด จับคู่ของตัวเองให้ได้มากที่สุดเอาของตัวเองไว้นะเดี๋ยวเพื่อนมารักนะ เดี๋ยวเพื่อนมารักคำของตัวเองไว้นะเนี่ยใครเอามาวางไว้ลูก ใครได้คู่เยอะที่สุดเก็บคู่ของตัวเองไว้ เก็บคู่ของตัวเองไว้นะคะลูก
ตามนั้นเขาจะจับลูกออแล้วครู
โอเค
ไปได้มี ไปได้หน้า ไปได้มีนะ ไปได้ล่าเลย เราไปได้ล่าเลย ใครอยากได้ขยะไหม เจไหม ไปได้คำว่าเดาได้
ใครได้เยอะมากที่สุด ต้องถูกด้วยนะลูก ใครจะได้คู่มากที่สุดใครจะได้คู่มากที่สุด
เกียร์ได้เยอะสุดเกียร์ได้เยอะสุดสองคู่เกียร์เกียร์มีเท่าไหร่ หกคู่
แต่ต้องดูด้วยนะหกคู่ถูกหรือเปล่า
หกคู่
หกคู่ถูกหรือเปล่า
หกคู่อาจารย์นัดนั่งโต๊ะครัว ความหงายต่อไปค่ะกำผู้เรียนเป็น